ครับวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ครับ ครับขณะนี้เวลา 5:15 น.นะครับผม ครับผมก็ ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ผมต้องไปดูลูกนะครับ แล้วก็ จะไปส่งภรรยา เพื่อร่วมกิจกรรมนะครับ ของหน่วยงานวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่งใกล้ๆนะครับ ตรงสะพานรวมเมฆนะครับผม ครับก็เดี๋ยวก็ ก่อน6 โมงนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไปส่งภรรยานะครับ แล้วก็ลูกเนี่ยยังไม่ตื่นนะครับ อาจจะทิ้งไว้แวบหนึ่งนะครับ ครับวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 นะครับผมขณะนี้เวลา 5:42 น.นะครับ ครับก็เดี๋ยวภรรยานะครับจะไปร่วมกิจกรรม ของหน่วยงานนะครับ ส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปนอนกับลูกนะครับ แล้วก็ไปก็คือไปดูลูกนะครับ เพราะว่าลูกเนี่ยยังไม่ตื่นนะครับ วันนี้ผมก็จะเป็นคนที่ดูแลลูกเหมือนเดิมครับ ส่วนภรรยาเนี่ยเขาจะไปช่วย ให้เขาไปช่วยกิจกรรมหน่วยงานครับ วันนี้งานจะเริ่มแต่ เช้ามืดเลยนะครับผม สำหรับคนที่ต้องเตรียมงานอะไรเงี้ย ส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวพอลูก ตื่นแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมอาจจะพาลูกไปเที่ยวที่งานนะครับผม ก็ครับก็สเต็ปเดิมครับก็คือว่า ใช้อ่างอาบน้ำครับ เพราะว่าลูกเปรยไว้ว่าจะ วันนี้เนี่ยเขาจะเล่นน้ำอีกนะครับ ผมก็จะสูบลมเพิ่มเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าอ่างมัน ลมมันเหมือนจะรั่วนะครับ
ขอบใจทุกท่านนะครับ เป็นไปได้นะครับ เอาถุงมาด้วย หรือว่าเอา ที่มาเป็นกระมังหนึ่งสองกระมังเอาเป็นถาดเอาเตรียมเอาไว้สาธุ ของบูชานะครับเป็นหลวงพ่อโตนะครับ สำหรับธงจระเข้เขาว่าเป็นธงของเศรษฐี ที่มาของจระเข้นี้มาเนี่ยเป็นจระเข้ของเศรษฐีเนี่ยเอาไว้เถอะไว้ตามบ้านเนี่ยรวยรวย รวยและร่ำรวยทุกคน หาได้เลยไม่ต้องใช้จ่ายเหลือเต็ม100%นะ เขาเรียกธงจระเข้ธงเศรษฐีนะครับนะ
ครับคืนวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ครับ ขณะนี้เวลา 22:52 น.นะครับผม ก็ ผมก็ตื่นมานะครับ ผมก็ตื่นมาเพราะได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ แล้วก็ฝนตกครับข้างนอกเนี่ย ก็คือผมเนี่ยกลับมาจาก ข้างนอกวันนี้นะครับผมก็อาบน้ำเสร็จผมก็เผลอหลับไปเลยนะครับ แล้วก็ฟ้าร้องเสียงดังมากทำให้ผมเนี่ยตื่นตกใจตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีนะครับ ครับผมคืนวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนะครับ ผมก็ หลังจากที่ดูลูกมานะครับทั้งวันแล้วก็ กลับจากงาน ที่วัดไทยาวาสนะครับ ก็ไป พาลูกไปเที่ยว แล้วก็กินไอศครีมนะครับ แล้วก็กว่าจะกลับเข้ามา แล้วก็กว่าจะเคลียร์ สระว่ายน้ำเคลียร์ลานจอดรถอะไรเสร็จนะครับก็ เก็บของแล้วก็กว่าจะได้อาบน้ำนะครับใช้เวลานานพอสมควร แล้วก็ผมก็เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็ง่วงผมก็เลยเผลอหลับไปครับก็เลยไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยพอดีว่า ฝนตกหนักแล้วก็ฟ้าก็ร้องนะครับ ผมก็เลยตื่นขึ้นมา ก็ คือตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะไปดูว่าก็คือกรงนกเนี่ยก็คือ ปิดไว้หรือยัง เพราะว่าหลังคาบ้านผมเนี่ยมันจะรั่วอยู่จุดหนึ่งจุดที่บริเวณอยู่ที่เจ้าลูกกวาดอยู่ครับ ก็เดินตื่นขึ้นมาจะไปดูกรงนกก็จะไปดูตรงห้องแมวว่า น้ำรั่วหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูมาแล้วมันก็ไม่ได้รั่วอะไร แล้วก็กรงนกก็ปิดเรียบร้อยนะครับผม คราวนี้ผมก็เลยมาอัดคลิปนะครับ ก็คือ เพื่อความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็ 4 ทุ่มกว่านะครับ จะอีก 4 นาทีเนี่ยมันก็จะ 5 ทุ่มแล้ว แล้วผมก็คงทำงานต่อไม่ไหวครับ ผมว่า คนก็จะนอนต่อไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็ต้องไปตั้งหลักใหม่พรุ่งนี้อยู่ดีครับ หลังจากที่ เสาร์อาทิตย์มีกิจกรรม แล้วก็ต้องดูแลลูกก็มีเรื่องวุ่นวายนะครับ ก็มันก็วุ่นวายเสาร์อาทิตย์นี้ครับ ก็คือ ทั้งน้องภรรยาก็แอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ ภรรยาก็ต้องไปช่วยงาน ของหน่วยงานนะครับ ผมก็ต้องดูแลลูกนะครับ ดีที่มีน้องข้างบ้านมาช่วยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับ เพื่อความต่อเนื่องนะครับเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวจะหายไปนะครับ โชคดีวันนี้ก็คือฟ้าร้องทำให้ผมตื่นขึ้นมาอัดนะครับ ไม่งั้นนะพรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องมาแก้ผมก็ต้องมาอัดคลิปเพื่อชี้แจงว่าหายไปไหนนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ นอนนะครับ นอนพักผ่อนนะครับผมครับ อารุณ ราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับ 23:12 นะครับ ของคืนวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ครับ ครับ ก็ คือมันไหนๆผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ว่าจะลองฝืนทำงานดูนะครับ ว่า จะฟื้นไหมนะครับ ถ้าไม่ฟื้นผมก็นอนต่อไม่ได้เสียหายอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันฟื้นเนี่ยผมก็ได้ทำงานนะครับ ก็ตอนนี้ก็สารบัญอยู่ที่ 30 เรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองนั่งรับสารบัญดูนะครับ ว่ามันจะฟื้นไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหายง่วงผมก็ทำงานต่อไปเลย แต่ถ้ามันง่วงผมก็จะนอนนะครับ ครับก็ข้ามมาเป็นวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 แล้วนะครับผม ก็ขณะนี้เวลา 1:30 น.นะครับ ครับผมก็รับแล้วก็บันทึกงานในระบบสารบรรณนะครับ ก็คือตอนนี้ ลงมาอยู่ที่ 8 งานนะครับ เป็น 8 งานที่ผมไม่สามารถปิดได้นะครับ เพราะว่าจะต้องไปเช็คที่ของจริงที่แผนกนะครับ ครับ ก็ถือว่าได้เรื่องได้ราวอยู่บ้างนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ตัวระบบช่วยเตือนงานนะครับ ก็คือไอ้โปรแกรมช่วยเตือนงานผมตอนนี้มีงานที่ค้างที่จะต้องทำอยู่ 39 เรื่องนะครับ และก็ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่อง เร่งด่วนอยู่หลายเรื่องนะครับ เท่าที่เช็คดูนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ผมก็นั่งเช็ค วันนี้มันมีเร่งด่วนน่าจะประมาณ 3 เรื่องครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันวันพรุ่งนี้ครับผม ก็วันนี้ผมก็ว่าผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ ตี 1กว่าแล้วนะครับ จะไปตี 3มันก็ ผมก็ง่วงนะครับ ครับผมก็ ตอนแรกนะครับลุกขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าฟ้าฝนตกฟ้าร้องเนี่ยก็จะกะว่าจะนอนต่อนะครับ แต่ว่าก็พยายามฝืนนะครับพยายามฝืนว่าอย่างน้อยก็ให้จัดการกับตัวฮับก็คือตัวไอ สารบรรณนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นฮับว่ามีงานอะไรที่จะต้องทำและมีงานเร่งด่วนอะไรบ้างนะครับ เพื่อจะได้วางแผนต่อสำหรับอาทิตย์หน้านี้ครับ ก็คืออาทิตย์นี้แหละครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยก็คือมันจะมีวันหยุดอยู่ 1 วันก็คือวันปิยมหาราชนะครับ 23 นะครับ มันก็จะทำให้มีเวลาทำงาน 4 วันนะครับทำงาน 4 วันเนี่ยวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์วันอังคารนะครับ วันอังคารเนี่ยผมมีประชุมอีกนะครับ ส่วนวันพุธเนี่ยผมต้องไปทำงาน ที่ สุพรรณบุรีนะครับ ที่สองพี่น้อง โผล่มาวันพฤหัส วันอังคารประชุมนะครับ วันพุธเนี่ยไปสองพี่น้อง วันพฤหัสวันหยุดนะครับ แล้วก็มีวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เนี่ยเป็นวันเกิดลูกสาวผมนะครับเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่า จะลาหรือว่าจะไปทำงานนะครับ แต่ว่าเห็น ภรรยาบอกว่าภรรยาจะลานะครับ ก็คือจะลาอยู่กับลูกนะครับ โดยปกติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็จะลาพาลูกไปเที่ยวนะครับ แต่ว่า ปีนี้เนี่ยก็อาจจะ งดก็เพราะว่างานมันเยอะจริงๆครับ ก็คืองานก็คือถ้าลาอีกนะครับ มันก็ เหลือวันทำงานแค่3 วันนะครับ ครับเดี๋ยวว่ากันต่อไปครับ ก็คือสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ลาตรีสวัสดิ์ครับครับ